สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกของมือวันที่ยี่สิบเดือนเมษายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับแอด อ่ามื้อนี้นะคะแอดผ้า พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนดำดินนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาว มืออื่นนะคะ พอพี่น้องคะเอาแนวทางตำลาวของเซียนดำดินมืออื่นค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พอพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะดำดินค่ะ
ครับสวัสดีครับแอด
จ้ามื้อนี้วันอาทิตย์แล้วก็เลยมาถามนี่ล่ะค่ะถามตำเพื่อนบ้านค่ะ
อ๋อครับโอ้ก็ผิดมาสองงวดแล้วเนาะ
ค่ะ
นี้ นี้ล็อกเขาไม่ได้แล้วเราเป็นจังซี่
ค่ะ
อ๋อลองเบิ่งจักรอบเบิ่งดู
อาเจียมันมาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ค่ะ
วิ่งสามต้องหาได้
วิ่งสามกับห้าค่ะ
ตัดคู่หนึ่งสาม
หนึ่งสามค่ะ
ห้าสาม
ห้าสามค่ะ
ห้าแปด
ห้าแปดค่ะ
เก้าสาม
เก้าสามค่ะ
ห้าเก้า
ห้าเก้าค่ะ
แปดสาม
แปดสามค่ะ
สามตัวแปดห้าสามครับ
แปดห้าสามค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้แหละครับ
มาเท่านี้แสดงว่าเน้นหาสามดีคะ
ครับ ครับเน้นห้าสาม
อืมได้เลยค่ะ
เน้นสามด้วยครับเด้อ
เน้น อะไรนะคะ
เน้นสามด้วยวิ่งลูดเนี่ย
โอ้วิ่งรูดสามค่ะ
เน้นตัวสามร้องหา
เน้นสามล่องหาค่ะ
เน้นหาสามตัวเดียว
ค่ะ
มักหาสามนี่นะ
อืมค่ะ
ครับ
มีซ้ำเนี่ยวันนี้
ครับครับ
ได้ค่ะเอาขอบคุณหลายๆนะคะเซียนดำดินค่ะ
ครับ
จ้าสวัสดีนะคะโชคดีนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะแนวทางต่ำเล่าวนะคะพี่น้องคะ เอาวิ่งรูดนะคะวิ่งรูดบนล่างสามกับห้านะคะพี่น้องคะวิ่งรูดบนล่างสามกับห้าเด่นไปที่สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเด่นสามนะคะล่องหานะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะจับคู่นะคะพี่น้องคะจับคู่หนึ่งสาม ห้าสามห้าแปดนะคะเก้าสาม ห้าเก้าแปดสามแล้วก็สามตัวแปด ห้าสามนะคะพี่น้องคะตัววิ่งตัวรูดนี้เน้นไปที่สามนะคะพี่น้องอ่าตัวจับคู่เน้นห้าสามนะคะพี่น้องคะเอาจังไดก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมค่ะสำหรับแนวทางจาก เซียนดำดินนะคะแนวทางต่ำลาว นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะโอ้จังไดคือมาห่อนแถวบุกมานี่เนาะพี่น้องเนาะฮ้อนห่อนนะคะสามสิบสี่องศา พ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางอ่าช่วงแรกนี้นะคะแนวทางจากเซียน ดำดินค่ะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางต่ำลาวนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเซียนดำดินค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาไปพี่น้องอ่าคอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องเด้ออยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะส่วนแนวทางของคุณตาท่องสุขนี่แอดโทรไปหาคุณตาแล้วมื้อนี้สองเที่ยแล้ว คุณตาเราคิดว่าเราอยากแล้วมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องคะคุณตาเราอ่ะบ่รับโทรศัพท์นะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์หาเที่ยลูกหลาน เอาคุณตามาเนาะหาเที่ยคุณตาเราบ่ว่างสินะพ่อแม่พี่น้องคะแอดโทรไปสองเที่ยคุณตาเราบ่รับก็เลยว่ามื้ออื่นที่โทรไปหาคุณตาอีกเทื่อนึงนะคะโทรไป อ่าเพื่อให้แน่ใจว่าคุณตาเราอ่าอยู่บ่หรือว่าเราไปโรงพยาบาลหรือว่าเราไปธุระอันใดเฮาสิได้บ่บ่เสียเที่ยว แล้วก็ว่าไปต้องโทรไปถามว่าคุณตาเราเฮ็ดไว้ไปหั้นนะพ่อแม่พี่น้องคะ หาเที่ยตีรถไปแล้วมัน มันไกลกันนะนะพ่อแม่พี่น้องคะมันก็ มันก็ไกลกันอยู่ได้เติมน้ำมันไปมันก็ไกลกันแอดอยู่ในตัวอำเภอเมืองนะคะคุณตาเราอยู่ต่างอำเภอออกไปห่างกันประมาณสามสิบ กว่ากิโลสี่สิบกว่ากิโลนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็เลยอยากแน่ใจว่าคุณตาเราอยู่บ้านบ่หรือว่าเราเฮ็ดแนวทางเอาไว้ไปเพราะว่าคุณตา บางทีหาเที่ยเราไปโรงพยาบาลจังซี่นะหาเที่ยเบิ่งเรื่อยๆไปมันสิขาดกันมันบ่เห็นกันเนาะพี่น้องเฮาก็ไปเสียเที่ยว ได้เติมน้ำมันไปจังซี่นะพ่อแม่พี่น้องคะอืมถ้าแม่นว่าอยู่บ้านไกลๆกันแอดสิย่างไปถามให้อยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้มันอยู่ไกลกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะทาจักหน่อยนะคะแอดก็สัญญาว่าสิติดตามให้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่าเห็น เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเฮาคอมเมนต์เข้ามาหลายนะคะแอดได้อ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแต่ว่าแอดก็ สิติดตามให้อยู่นะคะเพียงแต่ว่าแอดโทรไปหาคุณตาแล้วมื้อนี้คุณตาเราบ่รับนะคะมื้ออื่นแอดสิโทรไปถามอีกเทื่อนึงถามว่านี่ล่ะพี่น้องคือแอดเว้าสู่ฟังนี่ล่ะหาเที่ยเฮาไปแล้วมันเสียเที่ยวนะนะพี่น้องค่าค่ารถมันก็แพงดีพี่น้องค่าน้ำมันมันก็แพงอยู่เนาะไปพี่น้องเนาะมันไกลกันก็ยังว่านั่นล่ะพ่อพี่น้องค่ะ เอาก็มีประมาณนี้นะพี่น้องเด้อก็มีประมาณนี้นะคะมื้อนี้ก็จะเป็นฮ้อนอีหลีที่พี่น้องสามสิบสี่องศานะคะแต่ว่าฮ้อนมื้อนี้ก็บ่สู้ก็บ่สู้ฮ้อนมื้อแผ่นดินไหวดอกมื้อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมที่ผ่านมาเนาะแผ่นดินไหวนี่โอ้สามสิบแปดองศาเลยนะคะพ่อพี่น้องคะฮ้อนแบบว่าบ่ธรรมดามื้อนี้ยังสามสิบสี่องศาที่พี่น้องมื้อนี้ขณะนี้ก็สามสิบสี่องศา นะคะพ่อพี่น้องคะ ก็เว้าให้ครบเวลาซื่อๆดอกพ่อพี่น้องครบครบเวลาอันซื่อๆดอก เพราะว่าคลิปนี้ก็ต้องมีความยาวแปดนาทีนะคะก็คือจังเว้าสู่ฟังนั่นแหละพ่อพี่น้อง อ่าถ้าสิเว้าต่ำกว่านี้มันก็บ่ถึงอ่ะนะพ่อพี่น้องคะหกนาทีเจ็ดนาทีนี่ก็ บ่ได้ที่พี่น้องเด้อต้องตามกฎเขาเจ้าแปดนาทีสำหรับคลิปนึงนะคะ พ่อพี่น้อง อันพ่อพี่น้องมีอันใดที่แนะนำเนาะอยากแนะนำอันใดก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ พ่อพี่น้องคะอ่าก็อีกหลายอาจารย์อยู่มื้อนี้นะคะที่อาจารย์ต้องตามให้พ่อพี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยหรือว่าแนวทางต่ำลาวนะคะก็สิติดตามให้พ่อพี่น้องนะคะพ่อพี่น้องคะ เอากับมีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะแนวทางต่ำลาวนะคะพ่อพี่น้องคะแอกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่ก็เป็นในคลิปหน้านะคะ พ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ